ร้องขอประกันตัวนี้ผมขออ่านให้ฟังนะครับ ศาลที่เคารพข้าพเจ้ามาขอประกันตัวนางสาวทันตะวันตุตุลานนท์และนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรเพราะเขาทั้งสองคนขณะนี้อยู่ในอาการวิกฤต จากวันที่ 8 มีนาคม 2567 ซึ่งเป็นวันที่มีการไต่สวนประกันของผู้ต้องหาทั้งสอง ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้แจ้งว่านางสาวทันตะวันตุตุลานนท์พูดจาไม่รู้เรื่องไม่สามารถที่จะทำการให้การใดๆได้และนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตร ได้สลบลงฟุบกับโต๊ะขณะไต่สวน จนเจ้าหน้าที่พยาบาล ทำการย้ายไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทันทีและยังมีอาการเบลออยู่ซึ่งทุกคนในห้องไต่สวนได้เห็นและเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าทั้งสองมีอาการวิกฤตจริงๆดังนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจึงขอประกันตัวคนทั้งสองและขอความเมตตาจากท่าน อันหนึ่งในวันที่ 8 มีนาคม 2567 ท่านมีคำสั่งในการฝากขังทั้งสองคนเป็นเวลา 12 วันข้าพเจ้ามีความวิตกกังวลทั้งสองว่าจะมีชีวิตไปถึงวันที่ 20 มีนาคม 2567 ซึ่งเป็นวันที่ฝากขังอีกครั้งหรือไม่ นี่เป็นข้อหนึ่งนะครับส่วนข้อ 2 ที่ผม จะถามประสานคือ ในการประกัน <coughs> ในการฝากขังศาลมีคำสั่งฝากขังดังนี้คือเป็นเหตุผลของตำรวจคือไฟล์ที่ส่งไปให้ตรวจสอบนี้ยังไม่เสร็จสิ้นและข้อ 2 คือต้องสอบพยานอีก2ปาก แล้วก็ข้อ 3 คือจะไปยุ่ง เหยิงกับพยานซึ่งทำให้เกิดความเสียหายในคดี ซึ่งทั้ง3ข้อนี้เป็นความเห็นของตำรวจในการฝากขังซึ่งที่มีอยู่นั้น ซึ่งที่อยู่ของน้องทั้งสองก็เป็นที่อยู่ที่มีหลักแหล่งไม่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นผู้มีอำนาจใด เป็นเพียงเยาวชนธรรมดาข้าพเจ้ายิ่งอยากทราบความเห็นของท่านว่าหากปล่อยตัวเยาวชนทั้งสองคนแล้วจะเกิดผลเสียหายกับคดีอย่างไรเพื่อให้ข้าพเจ้าทนายและบุคคลที่สนใจได้ทราบเหตุผลของท่านในการฝากขังหรือไม่ให้ประกันตัวโดยไม่อ้างเหตุผลของทางตำรวจและเพื่อให้ศักดิ์และสีของทาง ของศาลท่าน ที่ทรงความยุติธรรมและจะทรงความยุติธรรมตลอดไปครับ เดี๋ยวให้สายน้ำเขาแถลงผลที่ศาล
ครับในวันนี้นะครับคำสั่งของศาล สักครู่ครับ ตามคำร้องฝากขังครั้งที่3ศาลมี คำสั่งกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดการสอบสวนให้เสร็จ ในการฝากขังครั้งนี้แม้ผู้ต้องหาทั้งสองมีอาการป่วยวิกฤต ตามที่ผู้ร้องอ้างแต่ผู้ร้องทั้งสองอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองจะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตในกรณีนี้ ไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงยกคำร้อง และขอให้ผู้ร้องทราบก็คือวันนี้นะครับศาลมีคำสั่งยกคำร้องการขอประกันตัวของพ่อฉบับที่พ่อได้อ่านไปเมื่อสักครู่โดยมีการรับคำร้องของป้าทิชานนครเนี่ยเข้าไปรับคำแถลงของป้าทิชานนครเนี่ยเข้าไปผนวกด้วย ในวันนี้นะครับ ศาลที่สั่ง อนุญาตให้นำสำนวนมา อนุญาตรับคำแถลงเนี่ย ของกรณีสนธยาเนี่ย ซึ่งเขารับคำแถลงของสนธยามารวบพิจารณาว่าไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ยดันไม่รับคำแถลงของพี่หน่อยเมื่อวาน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วสนธิยาเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในคดี เช่นทำไมถึงรับคำร้องของสนธิยาได้ จริงๆแล้วเนี่ยสิทธิการประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิของคนไทยตามรัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ มันต้องทำถึงขนาดไหนกันเชียวคนไทยถึงได้รับสิทธินั้นศาลต้อง ให้เพื่อนผมทำถึงขนาดไหน ถึงจะยอมมอบคืนสิทธิการประกันตัวให้เพื่อนผมได้รับคืนมา วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ คือวันศุกร์ที่ผมเจอน้องทั้งสองครั้งสุดท้ายเนี่ย อาการก็ค่อนข้างแย่แล้ว ในข้อที่หนึ่งผมถามศาลว่าโอเค แล้วก็คือว่าทั้งสองเนี่ยเกิดอาการวิกฤตศาลก็คงไม่ปฏิเสธและตอบคำถามว่า เอออยู่ทั้งสองเนี้ยอยู่ในความดูแลของหมอแล้ว คงไม่เสียชีวิต แต่ข้อสองเนี่ยที่ผมถามว่าศาลมีเหตุผลอะไรในการฝากขัง ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเหตุผลของทางตำรวจนะ ซึ่ง3ข้อของทางตำรวจเนี่ยน้องไม่สามารถไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับคดีได้เลยศาลมีเหตุผลอะไร แต่ยังไม่ได้รับคำตอบ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะมาถามศาลอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลในการที่ศาล ไม่ให้ฝากไม่ให้ประกันหรือฝากขังต่อเนี่ยคืออะไรตามความเห็นของศาลจริงๆไม่ใช่เหตุผลของตำรวจ ขอบคุณครับ